ก็เดินมาอีกฟากหนึ่งของถนนครับ ของตลาดในพนมเปญนี่น่าจะเป็นส่วนพวกของ อันนี้ขายสุขภัณฑ์แน่ๆครับ เฟอร์นิเจอร์ ก็เป็นสุขภัณฑ์ เครื่องใช้ไฟฟ้า เสื้อผ้าผสมกันอยู่เดี๋ยว ผมจะเข้าไปเดินตรงที่เขาบอกว่ามันเป็นโบเบ้ ตลาดโบเบ้ ถ้าบ้านเราก็น่าจะประมาณนั้น จะ ก็เป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูด้วยกันนะครับ เขาก็จัดโซนเป็นตลาดขายเสื้อผ้าคล้ายๆโบเบ้บ้านเราครับ ดูก็น่าจะประมาณนั้น เขาก็วางเป็นล็อกเป็นล็อกแล้วก็ขายเสื้อผ้าทั้งแถบเงียบนะครับไม่ค่อยมีคนเดินเลย เข้าไปดู อ๋อมันขายเสื้อผ้าแบบโบเบ้บ้านเรา ก็ดูไม่มีคนเดินเลยอ่ะนี่แต่แม่ค้า นั่งคุยกันเงียบมากครับ เป็นพวกขายของถ้าบ้านเราก็น่าจะเป็นเหมือนพวกพาหุรัดนะ มีครบมีหลายอย่างครับเท่าที่ดูเป็นล็อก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  ก็ ขายไม่เหมือนกัน นะครับ โบเบโบเบ โอ้เงียบมาก ไม่มีคนเดินเลยอ่ะ ยังไง โอ้นี่รูนี้เสื้อผ้าแบบ สตรี ประมาณนั้น นะครับ นี่ก็ ผมเดินแทรกเข้ามาเป็นล็อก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 กลางแล้วครับเพื่อจะ ดูข้างในตลาดเขาว่าเป็นยังไง ก็ เงียบ ไม่ค่อยมีคนเดินเลย ผมก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นตลาดขายปลีกครับ แต่ไม่มีคน เดี๋ยวผมจะเดินหลุดออกไปอีกด้านหนึ่งเป็น มันมืดยังไงไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าทะลุออกได้หรือเปล่าดูก่อน น่าจะเป็นตันซอยตัน ทางนั้นน่าจะตันไปแล้วครับ ที่มืดๆนิดๆ นะ ก็เดินหลุดออกมาอีกด้านนี้ก็เหมือนตลาดขายของกินแต่น่าจะเป็นขายตอนเช้านะครับ มันเขาเก็บร้านไปแล้ว เป็นอีกโซนอีกมุมหนึ่งของตลาด ปอยเปต มืดมืด ยังไงไม่รู้ อันนี้เป็นเหมือนตลาดสด มืดมากเลยผมจะออกทางไหนทางเดิมไม่ออก ด้านนี้ เขาขายตอนเช้าตอนเย็นไม่แน่ใจครับคนก็ยังเดิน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  ทางนี้มันเหมือนมีรถวิ่งผมจะเดินหลุดออกไปทางนี้เลย ผมก็ไม่รู้ ทางไหนเป็นทางไหนเหมือนกัน ครับเดินหลุดออกมาที่ถนนใหญ่อีกเส้นหนึ่งละ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามช่องท่องเที่ยว ทั่วไทยพาเที่ยวด้วยนะครับอันนี้ ก็คือบรรยากาศของตลาด เสื้อผ้าถ้าเป็นบ้านเราก็โบ๊เบ๊ยามเย็นครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ